ทุกคนคิดไงกับสเต็ปลิงครับทุกคน โอ้โหไม่โดน โอ้โหเออสเต็ปลิงเป็นไงทุกคนโกงป่ะ โอ้ยติดโคโน่ <laughs> ติดโคโน่ ทุกคนวิธีเทคแก้ทางโคโน่ เปิดโคโน่ใส่เลยอะ วิ เป็นไงสเต็ปลิงทุกคน ได้อยู่นะสเต็ปลิง patch ใหม่ทุกคน ทุกคนครับถ้ายิงศัตรู down ใช่ป่ะถ้ายิงศัตรูตาย ลิงมันก็จะเออ ถ้ายิงศัตรูตายนะครับ มันจะรี skill ลิงให้นะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเกรียนมาก นี่ไงนี่ไง เฮ้ย หลัง เกินไปเป้าเอาทำไม skill ลิงผมกดไม่ติด ผมไม่ใช่คอมครับทุกคน ผมไม่ได้เล่นในคอมทุกคนไม่มีของแต่งโอ้โหยิงยากเหมือนกันนะ ทำไงอ่ะ ทุกคนให้ผมยิงไงอ่ะ โอเคมา ผมไม่มีของแต่งนะทุกคนเนี่ย มาลองกัน นี่ไงนี่ไงเต็มหน้าไงสเต็ปลิงอ่ะ ขามีของแต่งใช่ป่ะผมก็ยิงได้นะเนี่ย ผมก็ยิงได้นะ ผมว่าผมว่าไอ้ดับมายิงง่ายกว่าไหม เชื่อผมป่ะแล้วก็จะมีคนมาบอกมาพิมพ์บอกนะครับว่าเฮ้ย มันไม่ได้ scope นี่พี่ bar1 ไม่ได้ scope นี่ ก็ผมมือถือไงผมไม่ใช่คอมเลยมันเล็งยากเนี่ย เรามายิงดูเองป่ะเฮ้ย มายิงดูเองป่ะเนี่ยจะให้ทำอยู่นั่นแหละ เรามายิงดูเองไหมเนี่ย ถ้าแบบ ลากอย่างเงี้ย ยิงได้นะครับถ้าเป็น scope ลากอะทุกคนยิงได้นะ ถ้าเป็น scope ลากอะ แต่ให้เอาแบบสับ scope โดนหัวนี่ มือถือมันทำได้นะครับแต่มันทำยากมากเลยอะ โอ้โหผมผมท้อมาทำเองป่ะจะให้ผมทำอยู่นั่นแหละเนี่ยมาทำเองป่ะฮะแท็กผมมา ทำได้ก็แท็กผมมาครับทุกคน <laughs> ถ้า scope ลากอะได้อยู่นะ ถ้าเป็น scope ลากทุกคนได้นะ ถ้าเป็น scope ลากยิงได้อยู่นะทุกคนแต่จะให้ผมแบบสับเอาสับเอาอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ใช่คอมมันก็ยิงยากเข้าใจป่ะ จะให้ผมยิงได้มันก็ยังไงยังไงอยู่อะอยากให้ผมสับ scope โดนหัวผมไม่ใช่คอมผมเล่นในมือถือเด้อ เออมันยิงยากทุกคนแต่ถ้าลากผมลากได้อยู่นะ เอาเป็นว่ามาทำเองป่ะเฮ้ยมาทำเองป่ะ ห้อยอะ อยากได้อยู่นั่นแหละ ซอแซะซอแซะอะไรกันสุดอะไรกันสองคนนะ อะไรกันสองคนเนี่ยฮะ ขาก็แปดกันหัว ต่อขาก็แปดงัดหัวใช่ป่ะทุกคน โอ้ไม่โดน โอ้โหขาก็แปดงัดหัว ผมไปยิงคนมาก็ยิงได้อยู่นะทุกคนแต่เกือบตายอะทุกคน <laughs> ยังไม่ได้ซ้อมเลยนี่ก็เพิ่งเล่นตาสามเองอะ มีคนบอกให้เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า งัดหัวทุกคน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า งัดหัวใช่ป่ะ มา มีที่ไหนว่ายิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า โดนตัวเอง ตาย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า งัดหัวเดี๋ยวเมื่อกี้แดงเถือกเลยนั่นแหละ